Ceviche อร่อยมาก ลาบปลาฝรั่งพี่น้อง มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาไปทำ ceviche แต่ตอนนี้เราต้องไปช้อปปิ้งซื้อปลาก่อนนะคะ
มาตลาดพี่น้องเอ้ยรถกันหลายหันหน้าหันหลังทั้งนั้นทั้งนั้นก็รถทั้งนี้ก็รถจะแม่นพี่น้องมาซื้อของ มากิน stone crab กัน อันนี้ 42 เหรียญ per pound นะคะ ไซส์เล็กลงถ้าไซส์ใหญ่ก็ 48 49 อันนี้ 43 ต่อพาวนะคะ Lobster 12 เหรียญ ถูกกว่าอันเยอะมาก Lobster 12 เหรียญ 13 เหรียญต่อพาว Lobster 4 25 เหรียญต่อถุงนะคะ Snapper Yeah 21 เหรียญ per pound เอาไปทำ ceviche Grouper นะคะ red grouper อยู่ที่ 16 เหรียญ per pound This is red grouper
ได้ปลาแล้วเราก็กลับบ้านกันนะคะ ถึงบ้านแล้วนะคะ ถึงบ้านแล้วเราก็จัดการเลยค่ะทำความสะอาดบ้านนะคะเราก็ล้างก่อนแล้วก็เอาซับกับกระดาษให้มันน้ำมันหมดนะคะแล้วก็มาทำการเตรียมการต่อไปเลยจ้าโอเคจ้าทีนี้เราก็จะมาหั่นเอาก้างออกนะคะ เราพยายามเอาก้างออกให้หมดนะคะ พอก้างหมดแล้วค่ะ เราก็หั่นเป็นชิ้นก้อนลูกเต๋าชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อนๆจะเอาที่ยังก็คือทำตามใจเราชอบเลยค่ะ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็ก แต่เราชอบเล็กๆนะคะ เพื่อแบบว่าจะได้เข้าเนื้อเข้าอะไรดีค่ะ
คือปลาที่เราแล่เนื้อเสร็จนะคะ เราก็ใส่กระมังไว้ นี่2 พาวอันนี้คือก้างปลาที่เราแล่ออกเป็นก้างนะคะแล้วเราก็จะเอาไปทิ้งในทะเลให้ปลากินได้จ้า
แล้วก็มาล้างมะนาวนะคะ หรือว่าหัวหอมผักที่เราจะใช้ค่ะ เตรียมไว้นะคะ สังเกตดูนะคะ เราจะใช้มะนาวเยอะมากก็ประมาณ 8 ลูกนะคะ 8 ลูกเล็กค่ะ ทุกคน แล้วเราก็มาบีบมะนาวไว้นะคะ เพื่อนๆจ๋าเพื่อที่เราจะได้นำน้ำมะนาวนี้ไปหมักปลาจ้า
มะนาวแล้วยังไม่ท่วมนะคะ 8 ลูก เราก็จะเพิ่มลงไปอีกลูกนึงใหญ่ๆเลย ว้ายอันนี้ล้างแล้วเด้อบ่เป็นหยัง ถ้ามีเมล็ดค่อยตักออกก็ได้จ้า เมื่อกี้บีบจนปวดมือเลย ก็เลยกระเด็นใส่ถ้วยจนหกไปประมาณลูกกว่าๆใส่ลูกนี้ลงไปก็จะพอดี เวลาเราหมักกับมะนาวมันก็จะ ทำให้ปลาสุกเนาะ เนื้อปลาก็เริ่มจะขาว แล้วก็ใส่เกลือลงไปด้วยนะจ๊ะ พี่น้อง อย่างนี้เลยจ้า ต้องให้มะนาวเนี่ยท่วมปลาแล้วทีเลยเด้อค่ะเด้อ น้ำมะนาวเนี่ยท่วมปลาเลยค่ะ แล้วเราก็จะหมักไว้ ให้ปลาเขามะนาวคลุกปลานะคะ เราก็เอาเกลือมันใส่ด้วยเด้อ เดี๋ยวเอาเกลือก่อน เพื่อนๆ ก็ใส่เกลือไปเลยเด้อค่ะ เกลือประมาณ ช้อนชาครึ่งนะที่ใส่เนี่ย แล้วก็ ซิมเอาอีกทีนึงค่ะย้ำปรุง ถ้าเราอยากใส่เพิ่มเราก็ใส่เพิ่ม แต่ตอนนี้ใส่ไปแค่นี้ก่อน เกลือพันเม็ดใหญ่ได้โขกเอาพี่น้องเอ๋ย แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ
และจากนั้นเราก็มาหั่นหัวหอมนะคะ ไว้ค่ะเพื่อนๆจ๋าที่จริงแล้วหัวหอมนี้คือเราล้างเราหั่น แต่ว่าวันนี้เรายังไม่ทำนะคะเราแค่หั่นเตรียมไว้เฉยๆค่ะ เราจะหมักปลาทิ้งไว้ข้ามคืนเลยจ้า แล้วพรุ่งนี้เราจะมาใส่ผักนะคะ
นะคะนี่คือหอม เราจะเก็บใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเพราะว่าเรายังไม่ทำวันนี้นะคะ เราจะทำพรุ่งนี้จ้า เราหั่นไว้เฉยๆนี้เราใส่หอมเยอะมากเลย ถ้าใส่ไม่หมดเราก็เก็บไว้แม่ชอบทำอาหารใส่หอม ก็ใส่กระปุกแบบนี้ไว้ได้มันไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวเราหั่นประมาณ4หัวนะคะ ใส่เยอะมากๆ ถ้าใส่ไม่หมดไม่เป็นไรก็ประมาณสัก 2-3 หัวที่จริงแล้วปกติใส่3หัว วันนี้เราหั่น4หัวเลยจ้า
มะเขือเทศ 4 ลูกใหญ่ๆ ผักชีกำหนึ่งนะคะ หั่นค่ะ มะเขือเทศนะคะ อันนี้คือหอมที่เราหั่นไว้ นี่คือปลาที่เราหมักไว้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เนื้อจะเป็นสีขาวแล้ว อันนี้ก็คือผักชีนะคะ ใส่ผักชีไว้ตรงนี้ก่อน เทปลาใส่ลงไปเลย ใส่หอมนะคะ อันนี้หอมเราหั่นไว้เยอะมาก ประมาณ4หัว แต่เราจะใส่ครึ่งเดียว อันนี้เอาไว้ให้แม่ใช้ต่อ <laughs> เพราะมันเยอะมาก คน จะปรุงเครื่องก่อน ใส่ฮอตซอส ใส่ลงไป ก็เราปรุงเครื่องใส่มะนาวเกลือไปแล้ว แล้วก็ใส่ hot sauce นะจ๊ะ
ก็ผสมกันเลยนะจ๊ะ แล้วค่อยชิมเอาเด้อพี่น้องเอ๋ย จ้ะ นี่คือลาบปลาฝรั่ง บ่มีอย่างหลายแต่มีมะนาว มี hot sauce แล้วก็มี อันนี้สูตรของเราเองเด้ ก็จะมีมะนาว มีเกลือ hot sauce มีอะไรอีกแค่เนี้ย นอกนั้นก็จะเป็นพวกผัก หัวหอม แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็ผักชี แค่นี้จริงๆ แต่เราต้องหมัก มะนาวนะ มะนาวเราบอกมะนาวยังมะนาวด้วย เราต้องหมักน้ำมะนาว นะคะ หมักน้ำมะนาว ข้ามคืนได้ยิ่งดีใส่ตู้เย็นไว้ มะนาวเราก็ใช้ประมาณ8ลูกเล็กอะ จะเอาสัก10ก็ได้ มะนาวเลมอนนะ มะนาวเขียวมันจะเปรี้ยวจี๊ด เราต้องใช้มะนาวเลมอนนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราชอบเผ็ดก็ใส่ hot sauce ลงไปเยอะๆ แต่ ถ้ามันเยอะมากมันก็จะมีแต่รส hot sauce ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็แล้วแต่ชอบแล้วเราผสมเสร็จแล้วก็ชิมนะคะ ถ้ามันจืดเราก็ใส่เกลือลงไปอีก ลูลูแข่งกันคุยกับหมามีอะค่ะ ไอใหญ่เลย เมื่อกี้นอนหลับไม่ใช่เหรอลูลู เมื่อกี้หนูหลับไม่ใช่เหรอคะ เห็นไหมคะ น่าทานมาก ceviche สูตรเราเองจ้า ดัดแปลง จากเราเองนะคะ ใส่ซอย ใส่ hot sauce ลงไป มันก็จะแซ่บ เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะคะ ไม่ใส่เกลืออีกหน่อย มันก็จะเปรี้ยวนำ ใส่ hot sauce อีกหน่อย เอาเกลือลงไปหมักลงไปอีกนะคะ ขวดนี้นะสงสัยใส่ ไปครึ่งหนึ่งค่ะ ขวดเนี้ย ใส่ไปครึ่งหนึ่งเลย เพราะว่าใช้ไปแล้วเกือบ จริงเราใส่หมดค่อนขวดเนี่ย เพราะว่ามันเยอะมาก บางคนก็จะเผ็ด ใส่เยอะ บางคนก็จะเผ็ด มาชิมกันจ้า ดูนี่ นี่วิธีการกินลาบปลาฝรั่งก็จะกินกับชิปแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อร่อยค่ะลาบปลาฝรั่งเราเรียกเอง แต่ชื่อจริงๆแล้ว ceviche เนี่ยค่ะ น่าทานมาก รสชาติ perfect แล้วค่ะ อร่อยมาก เปรี้ยวเผ็ดนิดหน่อย เค็มนิดหน่อย เปรี้ยวนำนะคะ กลมกล่อม เอาแบบง่ายๆคือกลมกล่อม เราจะแอบกิน ceviche ก่อนนะคะ แล้วเราจะทำปาร์ตี้ tonight แต่ว่าตอนนี้เราจะแอบกินก่อน <laughs> นี่ค่ะ ดูสิคะเนี่ย ceviche ลาบปลาฝรั่ง มาค่ะ เดี๋ยวจะพาทานนะคะ มาค่ะนี่ค่ะ อันนี้เป็น ceviche ใช่ไหมคะ เขาเรียก ceviche ก็เหมือนกับปลาดิบนะคะ เหมือนโก้ยปลาบ้านเราอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ อาจจะเป็นอาหารเม็กซิกันหรือเปล่า อาหารเม็กซิกันนะคะ สเปนเนี่ย อะไรพวกนั้นนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะกินกับ เขาจะทานกับอันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะกินกับแคบหมู ร่วง <laughs> ร่วงเลยใส่รองเท้าแบบแฟน เนี่ยค่ะ ให้ดูเนื้อปลาเน้นๆ นี่ค่ะ เนื้อปลาสดๆ เรามาหมักกับ นี้หมักกับมะนาวนะคะ มะนาวเกลือ แล้วก็ใส่ hot sauce ลงไป เขาส่วนมากเขาจะกินกับอันเนี้ย ลูลูเห็นเราทานอะไรเขาก็จะกินด้วย เขาก็จะไอ เนื้อปลาก็จะแน่นๆนุ่มๆ แข็งๆ เขาก็จะไม่ได้นุ่มแบบไอ้นี่นะ แบบเหมือนกับปลาที่เนื้อปลาเหมือนที่เนื้อปลาสุกแล้วอะไรแบบนี้ ลูกชายคอยก็ <coughs> จริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่กินดิบ ไม่กล้าไม่ชอบกินแล้วก็ไม่กล้ากิน ตอนแรกก็ไม่กินอันเนี้ย พอลองชิมแล้ว ชอบกินเฉยอะ หอยนางรมก็เหมือนกัน แต่ก่อนก็ไม่กล้ากิน พอได้กินแล้วก็ติดใจ แต่ถ้าพวกเป็นเนื้อหมูเนื้อวัวไม่กินค่ะ อย่างหอยนางรม หอยนางรมเราก็จะทานช่วงอากาศเย็นๆนะคะ แฟนจะแบบ เราจะเลือกทานช่วงอากาศหนาว อากาศเย็น จะไม่ทานอากาศร้อน และร้านที่เราไปทานนะคะ ก็จะเป็น เขาขายเฉพาะหน้าหนาว หน้าร้อนเขาไม่ขาย ไม่มี เนี่ยค่ะ เราก็ไม่ได้ทานบ่อยนะ นานๆทีค่ะ ลองไปอีกยกหนึ่ง แต่ถ้าเรามาที่นี่ อาหารหลัก อาหารแรกที่เราขาดไม่ได้ก็คือนี่ค่ะ ceviche เราทำทุกรอบ เราจะทำแบบทีละ2 พาวอะไรอย่างนี้ ซื้อปลามาทีละพาว2 พาว แล้วใส่มะเขือเทศลูกใหญ่4ลูก แล้วก็หอมอีกหัว4หัว หอมหัวใหญ่4หัว แล้วก็อะไรอีก ผักชีกำหนึ่ง มะนาว เลมอน มะนาวเลมอนอยู่ที่ มะนาวเลมอนอยู่ที่8ลูกเล็ก <coughs> 8ลูกเล็กนะคะ 8ลูก 10ลูกประมาณนี้กำลังดีอะแล้วก็ใส่ฮอตซอสเรามีคลิปทำนะคะ ลองเข้าไปดูก็ได้ ทำไม่ยากค่ะ ทำง่ายๆ เอาไว้เป็นสูตรของเราเอง ปกติแล้ว ceviche ไม่เผ็ดนะ แต่เราชอบกินเผ็ดแล้วก็แฟนก็เลย ดัดแปลงไปเอา หมดแล้ว ดัดแปลงไปเอา hot sauce มาใส่ อร่อยอร่อย มันก็จะประมาณแบบว่า เปรี้ยวๆเผ็ดๆหวานๆหอม และเครื่องปรุงของเราไม่มีอะไรเลย มีแค่ <clears throat> มะนาว hot sauce แล้วก็เกลือ แค่นั้นเอง แต่ออกมาอร่อยอ่ะ ลองทำดูนะคะ แซ่บ หมดแล้ว